ครับห้าสี่สาม
ชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาในเดือนกันยายนสองห้าหกแปด เดือนที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะมีภาระหน้าที่ในเรื่องของงานค่อนข้างที่จะมากทีเดียว นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีมังกรต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการงานแต่ก็จะนำพาไปซึ่งความสำเร็จดี หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ การงานมีความสำเร็จ นะครับจะมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องของงงของงานการเดินทงเดินทางต่างๆ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นคนรักเก่าหรือคนเคยคุยเก่าๆมีโอกาสติดต่อกลับมาก็มีความเป็นไปได้ สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนั้นให้ระวังเรื่องของรายจ่ายระวังเรื่องมิจฉาชีพระวังเรื่องของ การใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง ต้องมีวินัยในเรื่องการเงินสักนิดหนึ่งนะครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า การงานมีความสำเร็จดี จะมีการตัดสินใจที่ดีๆในเรื่องของการงานจะเป็นช่วงที่คุณเองนั้นใช้โซเชียลมีเดียในการหาทรัพย์หาเงินค่อนข้างจะได้ผลดีทีเดียวแล้วก็ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ ช่วงนั้นจะได้เงินจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามา ชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพุธและดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนสุภะดาวพุธได้เกษตราธิบดีและมหาอุด นะครับส่งผลให้งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ แต่ให้ขอให้ระวังการคบเพื่อนหรือผู้ร่วมงานบางคน ซึ่งมีความรู้สึกอิจฉาหรือแข่งขันกับเราอยู่ในที นะครับอย่าไป ให้ใจหรือว่าอย่าไปไว้วางใจมากจนเกินไปอะไรที่เป็นความลับไม่ควรจะคุยนะครับก็ขอให้เป็นความลับนะครับพยายามอย่าไปคุยมาก นะ ชาวลัคนาราศีมังกรดวงการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวโดยเฉพาะจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบ ของเดือนกันยายน ส่วนในเรื่องของความรักนั้นมีโอกาสที่จะมีใครที่คุณเคยคุยเก่าๆติดต่อกลับมา มีความเป็นไปได้ในลักษณะนั้นนะครับหรือไม่คือถ้าเกิดว่าคุณเองนั้นเพิ่งมีปากเสียงกับคนรักหรือคู่ครองไปความสัมพันธ์ยังไม่ขาดไปไหนละครับน่าจะมีการติดต่อมาพูดคุยกันหรือคุยกันในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ชาวลัคนาราศีมังกรนะในเดือนนี้ย้ำเลยนะว่าภาระหน้าที่ของงานค่อนข้างจะมาก แต่คุณก็จะทำได้สำเร็จเป็นอย่างดี และนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมังกรกับชะตาชีวิตในเดือนกันยายน สองห้าหกแปด อย่าลืมกดติดตามดูดวงดี Bright ที วี ไว้ในทุกๆช่องทางและทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง คุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครไปก่อนสวัสดีครับ
ห้าสี่สาม
ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ กับดวงชะตาในเดือนกันยายน สองห้าหกแปด นะเดือนที่ดาวอาทิตย์น่ะย้ายเข้าเกษตราธิบดีมาก่อนหน้านี้แล้ว ดาวศุกร์ก็ย้ายนะครับเข้าราชาโชคและดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณ นะครับจริงๆแล้วที่ผมเอ่ยชื่อดาวมาทั้งหมดเนี่ย ล้วนแล้วแต่เดินโคจรให้คุณกับลัคนาราศีพฤษภ จึงมีความเป็นไปได้ว่าในเดือนกันยายนนั้นคุณจะได้พบ partner หรือช่องทางหรือโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน หนึ่งถึงห้า ทำอะไรจะมีพี่เลี้ยงมีคนคอยสนับสนุนตลอด หกถึงสิบ การงานจะมีความสำเร็จมีข่าวดีจากเรื่องงานหรือโปรเจกต์หรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือองค์กรต่างๆให้โอกาสในการทำงานที่ดีกับคุณ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นจะวุ่นวายวุ่นวืออยู่กับเรื่องโซเชียล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหากิน นะครับเป็นในเรื่องของการที่คุณเองนั้นกำลังจะใช้โซเชียลไปทางใดทางหนึ่งที่ก่อให้เกิดรายได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีแล้วพอ สิบหก จนถึง ยี่สิบ การเงินจะดีมีข่าวดีในเรื่องของการเงินมีโชคดีมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินเข้ามา ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นงานก็ดีคุณจะได้ไปศึกษาหาความรู้เฉพาะทางบางอย่างเพิ่มเติม คุณอาจจะไปเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการใช้โซเชียลก็ได้หรือการใช้ เอ ไอ หรืออะไรที่ทำให้ตัวเองนั้นประเทืองปัญญาและเอามาทำเป็นประโยชน์ได้ดี ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ ช่วงนั้นรายจ่ายจุกจิกหน่อย มีเรื่องของรายจ่ายเข้ามาเราอาจจะใช้เงินเกินตัวหรือไม่ค่อยมีวินัยในเรื่องของการเงินนะ ในเดือนกันยายนเดือนที่ดาวหลายดวงนะครับมีการขยับไปในทิศทางที่ให้คุณกับชาวลัคนาราศีพฤษภ การเงินจะดีในช่วงกลางๆเดือนแต่จะมาใช้จ่ายมีรายจ่ายจุกจิกช่วงปลายๆเดือน ขอให้มีวินัยในเรื่องของการเงินขอให้รู้จักในเรื่องของความ เรียกว่ารอบคอบในเรื่องของการเงิน นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่าน อย่ากันนั้นเลยชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีโอกาสจะได้เดินทงเดินทางเพราะงานเดินทางแล้วมีความสำเร็จดี มีความแฮปปี้มีลาภผลการเงินการทองที่ดีกลับมา ส่วนในเรื่องของความรักนั้นถือได้ว่า คุณยังมีความรู้สึกถึงความกังวลใจความไม่สบายใจอยู่ กลัวจะไม่ถูกรักกลัวคนรักจะเปลี่ยนแปลงกลัวว่าความรักจะไม่เหมือนเดิมนี่คือสิ่งที่กังวลที่อยู่ในใจของคุณที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้มีความรู้สึกอยากจะเรียกร้องความสนใจจากเพศตรงข้าม มีคนเข้ามาคุยเราเองก็คุยกับเขามีความแฮปปี้ดีแต่ก็มีความรู้สึกถึงความที่ยังไม่ค่อยมั่นใจ นะครับแต่ภาพรวมๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรจุกจิกยุ่งยากหรอกครับชาวพฤษภบางทีก็คิดไปเยอะไปนิดหนึ่งนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับดูดวงดีบายทีวี นะครับแล้วก็ทุกโซเชียลมีเดียของซินแสหมิง ฟังดวงไว้เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตให้กับตัวคุณเอง จังหวะดวงที่ดีความสามารถเรามีอยู่แล้วความสำเร็จก็ยิ่งที่จะมีเข้ามา ขอให้คุณนะครับรับทรัพย์รับเงินตลอดเดือน กันยายนสองห้าหกแปดไปก่อนสวัสดีครับ
ห้าสี่สาม
ชาวลัคนาราศีกัน กับดวงชะตาในเดือนกันยายนสองห้าหกแปด เดือนที่นะครับชาวลัคนาราศีกันดาวอาทิตย์จะย้ายมาทับลัคนาราศีของคุณได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ เป็นตำแหน่งที่ดีที่เด่นทางโหราศาสตร์ตำแหน่งหนึ่งทีเดียว นะครับและชาวลัคนาราศีกันใน เดือนกันยายนนั้นสิ่งที่มองเห็นได้ชัดเจน นะครับคือความก้าวหน้าดวงชะตาที่มีโอกาสจะได้เดินทาง เพราะดาวพระเกตกับดาวมฤตยูไปลอยเด่นอยู่ในเรือนสุภะเป็นเรือนแห่งต่างประเทศทางไกลแล้วก็เป็นดาวต่างประเทศด้วยทั้งสองดวงนี้ทำให้คุณมีโอกาสจะได้เดินทางไกลเพราะงานซึ่งก็จะมีความสำเร็จ หนึ่งถึงห้า จะมีความจุกจิกกังวลใจนิดนึงนะครับไม่ค่อยมีความสุขนัก อึดอัดใจกับภาระหน้าที่หรือสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบ หกถึงสิบ การงานมีความสำเร็จดีนะครับแต่จุกจิกใจในเรื่องความรักและเรื่องส่วนตัว สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า สิบหก จนถึง ยี่สิบ มีความแฮปปี้มีความสบายใจ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองรับทรัพย์มีเงินมีทองเข้ามาตลอดล้วนแล้วแต่เป็นอะไรที่คุณแฮปปี้สมากในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า และ สิบหก จนถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ทำอะไรแบบเร่งๆรีบๆเหน็ดเหนื่อยกับภาระหรือสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบให้ระวังอารมณ์ของตัวเองคุณจะอารมณ์ร้อนเป็นพิเศษ มีอะไรที่ทำให้คุณเองนั้นหงุดหงิดง่ายแม้แต่การคุยกับคนรอบตัวบางครั้งก็หงุดหงิดกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับพอ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบ กันยายน แฮปปี้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นการงานแฮปปี้มีความสำเร็จงานลงตัวมีความสุขมีโอกาสจะได้เดินทงเดินทางเพราะงานและภาพโดยรวมก็ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ในเรื่องของการเงินนั้นนะครับดาวการเงินอยู่ในเรือนวินาศ ระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย นะครับขอให้ดูให้ดีแต่ยังยังมีโชคดีมีตัวช่วยนั่นก็หมายความว่าคุณเองนั้นจะเจรจาอะไรก็ตามคนมักจะเชื่อ นะครับคุยกับลูกค้าลูกค้าก็เชื่อถือคุยกับ ผู้ร่วมงานหรือใครต่างๆก็มักจะเห็นไปในทางที่ดีหรือว่าเชื่อในความสามารถของคุณเพียงแต่ในเดือนนี้คุณบริหารการเงินได้ไม่ดีนักให้ระวังเรื่องเดือดร้อนในเรื่องเงินเงินทองทองหรือต้องหมุนเงินในบางช่วงนั่นเอง ในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกันนะครับต้องบอกว่ามันสุขๆดิบๆเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวแฮปปี้เดี๋ยวระแวงเดี๋ยวก็อะไรอยู่วนแม่งอยู่อย่างนี้แหละ คนที่เป็นชาวลัคนาราศีกันคุณอาจจะมีใครที่คุณคุยอยู่แล้วสองจิตสองใจลังเลไม่แน่ใจในความสัมพันธ์กังวลใจกลัวจะไปรักเขามากเกินไปหรือว่ากลัวว่าเขาเองนั้นจะไม่เหมือนเดิมนี่คือคำพยากรณ์จากซินแสหมิงถึงชาวลัคนาราศีกันทุกทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดติดตามดูดวงดี Bright ที วี และทุกๆโซเชียลมีเดียของซินแสหมิงไว้ในทุกๆช่องทางจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครขอให้โชคดีนะครับ